สวัสดีครับวันนี้ครั้งสุดท้ายแล้ววันที่1กลุมพาสองห้าหกแครับ เป็นวันสุดท้ายข้าพเจ้านายวิรพงศ์ขันตีขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสุรพระบระิธและมนต์ต่างๆถาวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระ,ะลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอขร,ะ,ระอยงชนะในบทสวดอย่ต่อเนื่องด้วยเถิ หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวารสุอัตตาคันชันตุเทวตาสัตรมังมุริราชสา,าสุนันตุสังขโมฆทางสักเคกามีจรูปเปคิริสิคารัตถทรัตตีจันตริเควิมานีทีเปรเัตถีจะคขามีตารุวันนัคขา,านี กหะวัตถุสมะิเตเตภุมาจจยันตุเทวาชาระทธรพิสมียักขะคันทัพพนาคาตัดทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนางสาธวมีสุนันตุทมสมนัตวักาโรอายมพันตาทรมัสวัณการอายมพันตาทำมัสวัการอายมพันตา สองบทปูชาพระตรตยัยอิมินาสกาเลนะพุธทธังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนาสังฆังอภิปูชยามะสามบทกลาพระต,ตรตัยอรหังสมมาสัมพุทโทรภควาพุธทธังภควนตังอภิวาเทนีสวาขาโตภคว,วาตาธโมธรรมังธรรมสามี สุปฏิปันโนภระขาวโตสาวกสังโฆสังฆังน้ม้ามีสี่ 4. บทสวดน้ำมกาศสิทธิคาถานโมตสพพัสสะภระขาวโตอรหัโตสมมาสัมพุทธัสสะนโมตสพพัสสะภระขาวโตอรหัโตสมมาสัมพุทธัสสะนโมตสพพัสสะภระขาวโตอรหัโตสมมาสัมพุทธัสสะห้า 5. บทสวดไตรสระคมนปาทะ พุทธังสรนังขชาติมิทำมังสรนังขชามิสังฆังสรนังขชามิทุติยมปีพุทธังสระนังขชามิทุติยมปีทำมังสรนังขชามิทุติยมปีสังฆังสระนังขชามิตติยมปีพุทธังสรนังขชามิตติยมปีทำมังสรนังขชามิตติยมปีสังฆังสรนังขชามิหกบทสวดสัจกิริยคาถา นัตถิมีสรณนังอัญญงพุทโธมีสรณังวรังเอตินัสจัตเจวเชนะโสตที่มีหุนตูสัพพทานัตถิมีสรณนังอัญญ์ธรมโมมีสรณนังวรังเอตินัสจัตเจวเชนะโสตที่มีหุนตูสัพพทานัตถิมีสรณังอัญญงสังคูมีสรณนังวรังเอตินัสจัตเจวเชนะโสตที่มีหุนตูสัพพทา สปสวดมหาสมัยสูตรเอวมเมสุตังเอกังสมัยยังพระควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวนเนีมหาตาพิกุสังคีนะสิทธิงปัญจมตเตหิพิกุสเตหิสเเหิวอรหันเตหิทสาหิจโรคทาตุหิเทวตาอภุยยะสันนิปติตาโหติพัควันตังคัสนายาพิกุสังคัญจั อัตโขจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานางเอตัชหุสิอายังโขภะวาสักเกสุวิหาติกัปิรวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาภิขุสังเคนะมัทถิงปัจจามเตหิภิขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปติตาหงติภะควันตัง ทัศนายะพิโุสังคนจะยันนูนะมยมปีเยนะภควาเตนุประสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามติอัจโคตาเทวตาเสยาทาปินามะพระวาปุริโสสัมมาิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาริตังวาพาหัง สัมมิเชยะเอวเมีวะสุทธาวาเสุเวทเวสุอันตราหิตาพระขวันโตปุระโตปาตุระแห่งสุอัตโขตาเทวตาพระขวันตังอธิวาเทวตาเอกามตังอัตทังสุเอกัมตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาทังภาสีมหาสมัยโย ปวัตนาสงเทวกายาสมาคตาอาคตตมหิมังธรรมะสมยังทักกิตาเยวะอปราชิตสังคันตีอตจโคอาป,ปราเทวตาพักวโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตาตะพิกโวสมาหังสุติตังอัตโนอุชุกมักกังสุสารถิวะนิตานิ้คเหตวา อินทิยาีิรักขันติปันธิตาตีอัตโคอปร,ราเทวตาพระขวโตสันติเกอิมังคาถางภาสีชเชตวาขีรังชเชตวาปรีคางอินทขีรังโอหัจจมัตเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุขนาคาตี อัตโคอปราเทวตาพระวันโตสันติเกอิมังคาทาังอภาสเีเ,เกจิพุทธังสละนังคตาเตเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรยสันติอัตโคพระควาภิคุอมันเตติเยภูเยนะพิกเ,เวทัสสุโรคาตุสุ เทวตาสนิปติตาหงตีตถาคตังทัศนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกเวอิเหสุงอัติธมัฏทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภักวันตานังเอตับประมาเยวะเทวตาสนิปติตาอิเหสุงเสยยถาปีไมหังเอตารหิเยปิเตภิกเวพะวิสันตินะ อนาคตมัฏธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานังเอตตปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภาวิสันติเสยยะทาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภ ouais? ิกขเวเทวกายานังนามานิกิตติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทศสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาธาสาธุกังมนานัสิโกโรธาภาสิสามิติเอวามพันเตติโคเตภิคพ,พิูพัควะโตปัจจสโสสุงพัควาเอตะทะโวจาสิโลกามนุษกสามิยัตธาภุมมาตัสิตาเยสิตาคิริข,ลขพลังปะหิตาตาสมาหิตาปุถูสีหาวาส ลีนาโลมหังภาษาพิสามพุโนโอทาตามนัสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิราพิญโยปัญจสเตปัญจาวาวณีกาปิรวัตเวตตอามันตยสิสัทธาสาวเกีสารณีนัเตทีวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเตจะตัปปะมักรุง ุตวะเพรสะศาสนังตีงสัมปาตุระหุญานังอามนุสานัทสนังอเปเกสัตมัทธคุงสหัสสังอทะสัตริงสตังเอเกสหัสานังอัมนุสานมัทสูงอเปเกน,นตมัทธคุงทิสาสพังภูพาอหูตันจะสพังอภิญญายะว่าวักิตตวานาจัจคุมา ตโตอามันตยสิสัทธาสาวกีสารณีระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาธาพิกขโวเโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุพพสุสัตตสหัสา,าวยาขาภุมมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตว,ว,นวันวันโตยัสสิโนโมทามานาพิกามุพิกุนังสเมติงวานัง ชาสหัสสาหิมวตายักขานานตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสินโนมุธามนาพิกามุงพิคุนางสมิติงวานังสาตาคิลาติสหัสสายักขานาโตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสโนโนมทธามนาพิกามุงพิคุนางสมิติงวานัง อิจเตโซราสหสาหะยักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสินโมทมนาพิกามุงพิคุณังสมิติงวังเวสามิตาปัญจสตายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสินโมทมนาพิการมุงพิคุณังสมิติงวังกลุ่มพิโรราชคหิโกเวบุลัสสะนิเวสนัง พินโยนางสัตสหส,สังยักขานางปริรุปาสติภุมเพโลราชคเฮโกโซปาคาสมิติงวนางปุริมันจ่าที่สั่งราชาทะตะัตตารตโทภาษาสติคันทัพพานางอธิธิติมหาราชาอิสสิโูปุตตาปิตัสสะพะหุอิทานามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสิโนโมทมามนาภิกามมเพคุนนางสมิติงวนาง ทักกินันจะที่สังราชาวิรุธโหตับปัสสาะสติภูมิพันธนานังอธิปติมหาราชายัสติโสปุตตาปิตัสสะภะโหอิทนามามหาภราอิทิมันโตยุติมันโตนะวันโตยัสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงนางปัชชิมันจะที่สั่งราชาวิรูปโกปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสิโนมทามานาพิกามูพิคุนางสมิติงวันังอุตรันจะที่สังราชากรวโลตปัสสาสติยักคานังอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนานามาภะพรา อิติมันโตชิติมันโตนลวันโตยสัสสินโนโมทัม,มานาพิกาม,มุพิคุณังสมมิติงวนังปุริมาทิสังท,าตาทัตตะรัตโตทักขิเนยนะวิรหโกปัชีมีนะวิรูปโคเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตโุโรทิสาทัตทัตละมานาอัตถังสุวณีกัปปิลรวัทเวเตสังวายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสถา มายาคุณเกณฑ์ทุวีกินทุวิภูจะวิภูตโตสหะจันทโนกามาเศโทจะกิน,นุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมันโชจะเทวสูตโตจะมาตริจิตเสโนจะคันทโพนลโลราชาชาโนสโกอาคูปัญจสิโคเทวะติมพะูสุริยวัชาสาเอเตจันเจจะราชาโน คันทัพพาสหภาราชุภิโมทมานาพิการมุมพิคุณนงสมิติงวนังอัตคูนภาสานาคาเวสาราสหปัญจากากัมพรศตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตารถาจะาอาคูนาคายัสสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังยียนาครา,าเชสหสสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตนะวมัชะปตาจิตตาสุปน,นาอิติเตสนามังอภยันตทานานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมยมกาสิพุโทโธตันหาหิวาจาหิอุปายันตานาคาสุปันนาสรณมักังสุทงังชิตาวชิระหันเทนะสมุทังอสุราสิตา พาตโลวาสวัสดิเตอิทิมันโตยัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเว,าเวปจิตติสุจิติจะมหาราโทนัม,มุมจีสหสตันจะพริบุตตานางสเพเวโรจนามกาสัน,นหิตวาพระิงเสนางราหูพัทมุปาขมุงสมาโยธานิพันธันเตพิกูนาสมิติงวนัง อาปูจเทวาปัทวีจเจต,ติโชวโยตทาขมูงวุลนาลุนาเทวาโสโมเจยะัสสาสหะเมตตาขลุนากายิกา,อ,กาอาคูเทวายสาเเาัสสินทัตเตติทัสธากายาสาพนาีนนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสิน,สโ,นโมทมามนาภิกามุงิคุนังสมิติงนังเวนทูจเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยมา จันทันสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักขัดตานิปุรักิตาวาอาคูมันทะวาราหากาวาสุนังว,สวสททัสโวเสถูสกูปาค้าปุรินโทูทเ่เตสติหัสทากายาสพีนานะตะวันนิโนอิทิมโตชติชมโตนวันโตสัสสนโนโมทัม,ทามานาพิกามุงพิคุนังสมิติงวัง อธาคูสาภูเทวาชาระมัคิสิกข,ขาริวะอาจิรกกาจะโลชาจะภูมมิาปุพานิพาสิโนวรุณาสหาธรรมมาจะอัจจุตาจะอเนชากาสเลยยะรุจิราอาคูอาคูวัสวณนีสิโนทัศิเตหัทถากายาสพิณานตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตนะวันโตสสิโน โมทมมนาพิการมูพิคุณางสามจริงวันหลังสมานาสหาสมานามานุสสามานุสุตตมาคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูาคมโนงปทูสิกาอาาคูหรยโเยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายัสาสนิโนทัศเสตีทัสถากายาสาพนีนันตะวนนิโน อิทิมันโตชิติมันโตวนวันตวโตสัชินโมทมมนาพิกามุงพิโณนาสมิติงวังสุกาการุมหาอารุณาอาคูเวคันาสาสหโอทาตะไครหาปามุขาอาคูทเทว,วาพิจักขนาสทามัตตาหาลัคชามิสกาจยส,าส,าสัชินทานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอาวิวัตสติทัศตหัสถากายาสพีนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตอิสัสิโนโมทามานาพิกามูพิกุณาสัม,มิติงวังเขมิยาดุสิตายามากันทก,กาใจย,ยสัสิโนสัมพิตการามเศรฐาชนตินามาจะอาสวานิมมาณรติโนอาคูอัตคูปรานิมิตา,าทัศเตหษทัธากายาสาพัพพนะนตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยิสัสิโน บุมทมานาพิการมูพิคุณังสังติงวานังสัตตทเทๆๆวนิกายาสเพิณนตวันิโนนามันวิยนะอัตคันชงเยจัดเชสทิสาสหาประวุฒิชาติมะขีรังโอคตินนามานาสวังท้าขีโมคาตรังนาขังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาประมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสะหะ สันนังกุมาโรติโวจ่โสปาคาสมิติงวะนังสหัสพัมมะโรกางมหาพัมมาพิติทติอุปะปันโนชุติมันโตพิสมาคายโยยัสสิโสทัศเศรษฐาอิสราอาคูปัญเจกาวัสตวติโนเตสันจามชโตอาคาหาริโตบริวาริโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารสีนาภิก กามิปัสสะกัทสะมันที่ยังเอทะคันทะพันทะทะราเคนะพันธมาทูโสมันตาปริวาเรธะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตทะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานิเนตระมหัจจะสรังกัตวาณเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตทาโสปปจ,จุทาวติสังคุโตอสยังวเสะตันจะสพังพิญญ,ญาวะววะัคกิตวานะจักขุมาตโตอามันติยสถาสาวกีสารเนรเตะมาลเสะนาพิกันตาเต,ะตะวิชานาทาพิโตเตจะอาตับปะมาการุงสุตวาพุทธศาส,าสนังวีตาราเคหิตปกามุงเนสังโรมัมปิอิชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพระยาติตายสัสินูโมทันติสหกูเตหิสาวกาเตชเนสุตาตี